ก่อนอุปสมบทท่านมีนามเดิมว่าโกลิตะ เป็นสหายรักกับอุปติสสะ พระสารีบุตร และได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณร่วมกัน ว่าจะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อสหายรักได้พบธรรมะของพระพุทธองค์ และนำมาบอกต่อ โกลิตะก็ได้บรรลุธรรมเบื้องต้นเช่นกัน ทั้งสองจึงได้ออกบวชพร้อมกัน ในขณะที่พระสารีบุตรใช้เวลาไม่นานในการบรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยปัญญาอันเฉียบแหลม พระโมคคัลลานะกลับต้องใช้ความเพียรอย่างหนัก เพื่อเอาชนะความง่วงเหงาที่คอยรบกวนการปฏิบัติของท่าน แต่ด้วยความเพียรอันแรงกล้าและทำตามคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านไม่เพียงแต่บรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่ยังได้บรรลุถึงฤทธิ์ทางใจขั้นสูงสุด สามารถแสดงฤทธิ์ได้มากมายอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านได้ใช้ฤทธิ์นั้นเพื่อเป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะ โดยสามารถเดินทางไปยังสวรรค์และนรก เพื่อนำเรื่องราวผลแห่งบุญและบาป มาบอกเล่าให้ผู้คนได้เกิดความเกรงกลัวต่อบาป และมีใจใฝ่ในบุญกุศล เรื่องนี้จึงสอนเราว่า หนทางสู่ความดีงามอันสูงสุดนั้นมีหลายราย บางคนใช้ปัญญาอันเฉียบคมนำทาง บางคนใช้พลังแห่งสมาธิอันแน่วแน่เป็นเครื่องมือ แต่ทุกเส้นทางล้วนต้องอาศัยความเพียรเป็นที่ตั้ง เรื่องราวนี้จบลง เพื่อให้เราย้อนกลับมามองดูเส้นทางของตนเอง ในการสร้างคุณงามความดีนั้น เราอาจไม่ได้มีปัญญาที่เฉียบแหลมดังพระสารีบุตร แต่เรามีพลังแห่งความตั้งใจที่แน่วแน่ ดังพระโมคคัลลานะบ้างหรือไม่ และเราได้ใช้กำลังและความสามารถที่เรามี เพื่อเกื้อกูลผู้อื่นให้เดินในทางที่ถูกที่ควรแล้วหรือยัง